สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูรถ 7 ที่นั่งเกียร์ออโต้เป็นรถขับเคลื่อน4ล้อครับ ใครกำลังตามหา 2 คันนี้อยู่ครับ นี่วันนี้นะครับมีมาให้เลือกทั้ง 2 คันเลย เป็นรถสีดำ7ที่นั่งเกียร์ออโต้เหมือนกันนะครับ ฝั่งซ้ายมือจะเป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แต่ฝั่งขวาจะเป็นตัวขับเคลื่อน4ล้อนะครับ วันนี้มีไม้เลือก2คันครับ คันแรกครับ เป็น Toyota Fortuner เครื่อง 3,000 ออโต้ขับ 2 ตัวนี้เป็นขับ 2 ตัวท็อปครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าครับ ยางโยโกฮาม่าครับ ปี 2021 ทั้ง 4 เส้นนะครับ รถสีดำครับ นี่ ปี 2010 นะครับ จะเป็นตัวหน้าสมาร์ท หรือว่าถ้าเรียกกันคุ้นเคยก็คือตัวหน้ายักษ์นะครับผม นี่คันนี้สีดำ รถได้สีเดิมนะครับ ไม่เคยเคลียร์สีเลยนะครับ คันถัดไปตัวนี้ Mitsubishi Pajero Sport ปี 2012 มี paddle shift ให้เบาะปรับไฟฟ้า ตัวนี้ค่าตัว 2 คันนี้ใกล้ๆกันเลย เดี๋ยวเราติดตามชมว่าค่าตัวราคาที่เท่าไหร่ครับ ตัวนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้ขับเคลื่อน 4 ล้อครับ ยางเป็นยาง all terrain นะครับ เป็นยาง all terrain ปี 2020 ทั้ง 4 เส้น ดิสเบรกนะครับ รถได้ดิสเบรกนะครับ นี่ครับ ยางหยอกดอกหนาๆเลยนะครับ นี่เพิ่งเปลี่ยนมาให้วันนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวรีวิวให้รับชมกันนะครับ วันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนว่ามีเข้ามาใหม่ทั้ง 2 คันนะครับ ดูสภาพรอบคันตัวรถนะครับ ดูภายในนิดนึงนะครับ นี่เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ รถทั้ง Pajero Sport ทั้ง Fortuner นะครับ ได้เบาะปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ และเป็นเกียร์ออโต้เหมือนกันครับ ต่างกันแค่ขับเคลื่อน4ล้อและขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นี่ครับสวยๆแบบนี้เลยครับ นี่เกียร์ออโต้เป็น 4 wheel นะครับ สามารถเล่นในเรื่องของตรง change เกียร์ตรงนี้ได้ และสามารถปรับ Paddle Shift ได้ หน้าจอมีระบบ Navi ให้นะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะครับ นี่รถสีดำสวยๆเลยนะครับ นี่ครับผมนี่ใครกำลังตามหานะครับ คันนี้บอกเลยว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เบาะตัวนี้ได้เบาะหนังแท้เลยนะครับ นี่ให้ดูเบื้องต้นนะครับ ใครสนใจโทรสอบถามมาก่อนได้นะครับ นี่ตามเพดานเอยมีระบบแอร์นะครับ มีทุก 3 ตอนเลยนะครับ นี่ทุกแถวตอนที่นั่งนะครับ มีให้หมดนะครับ และสำคัญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นล้อแม็กหรือตรงยางเนี่ยที่ได้ยางใหม่แล้ว ท่านยังได้ในเรื่องของความเดิมนะครับ รถสีเดิมน็อตไม่ขยับนะครับ เล่มเอกสารพร้อมโอนและตัวนี้เป็นตัวท็อปท่านจะได้เซ็นเซอร์ parking เหมือนกันนี่ครับสองคันนี้เป็นเหมือนกันเลยครับ นี่ต่างแค่รุ่นและยี่ห้อและการดีไซน์ว่าลูกค้าชอบแบบไหนนะครับ วันนี้มีสีดำมาให้เลือกกัน 2 คันครับ นี่ทั้งแม็กทั้งยางใหม่โอ้โห เดี๋ยวดูภายในหน่อยฝั่งนี้ครับ นี่ครับ นี่ครับรถสวยมากนะครับ นี่ปี 2012 นะครับสำหรับ Pajero Sport คันนี้จะมี Paddle Shift ให้ นี่ครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ กระจกไฟฟ้าเหมือนกัน มองข้างปรับไฟฟ้าพับเก็บเป็นแบบไฟฟ้า รุ่นนี้มีระบบ cruise control ให้ครับ ควบคุมความเร็วตัวรถครับ นี่ Fortuner ก็มีให้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นแบบนี้นะครับผม นี่ให้ดูคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูทางฝั่ง Fortuner กันบ้างว่าตัวหน้ายักษ์คันนี้หรือว่าหน้าสมาร์ทเนี่ยมีอะไรให้บ้างครับ แม็กตัวนี้เป็นแม็กเดิมครับของ Toyota หน้าสมาร์ทเป็นแบบนี้เลย ยางใหม่ปี 21 เป็นของโยโกฮาม่าครับ นี่ครับ ดอกยางลึกนะครับ สีสันสวยเดิมบางมากนะครับรถได้สีเดิมนะครับ ภาษีไม่ขาด 67 ต่อเรียบร้อยแล้วเล่มเอกสารพร้อมโอน อุ้ยรถล็อก เดี๋ยวพามาดูรอบคันก่อนไม่เป็นไรครับ นี่ครับกุญแจอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เชื้อเพลิงดีเซลครับ ตัวท็อปมีระบบ VSC ให้ก็คือระบบเสถียรภาพในการทรงตัวของตัวรถนะครับ รุ่นนี้มีมาให้หรือว่า Traction Control ถ้าเรียกที่รู้จักกันเลยนะครับ นี่ครับสีดำสวยๆแบบนี้ครับ เดี๋ยวเปิดล็อกให้คุณผู้ชมดูหน่อย รถสวยมากครับ นะครับ สวยจริงๆนะครับ นี่นะครับกระจกไฟฟ้านี่ครับออปชั่นมาเต็ม ระบบ multifunction cruise control มีมาให้ ตรงนี้นะครับ ระบบ cruise control ครับผม เกียร์ออโต้แต่เป็นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ นี่ครับ คันนี้2คันนี้ราคาเหล็กใกล้เคียงกันเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้ายักษ์ปี 2010 นะครับ ได้เรื่องของตัวยี่ห้อและแบรนด์นะครับ เบาะสวยนะครับ ได้เบาะหนังนะครับน็อตไม่ขยับ นะครับ นี่ ชัสซีเป็นไงครับผม คันนี้ชัสซีสวยนะครับ หมายเลขชัสซีเห็นชัดเลยนะครับ นี่ บริการส่งทั่วประเทศไทยนะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ซื้อเงินสดได้ทั้งคู่ครับ แต่ในเรื่องของรูปภาพเนี่ย น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ก็ยามเย็นแล้วนะครับ ภาพถ่ายห้องเครื่องถ่ายภายในอาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ วันนี้ให้ดูเบื้องต้นก่อนเป็นประมาณเท่านี้นะครับ ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นแรงใจกันไว้นะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดู 2 คันนี้นะครับ รีวิวติดต่อกันเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณมากนะครับที่รับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ นี่ครับ เต็นท์อยู่ตรงสะพานลอยเลยครับ ตรงต้นคูนนี่ครับโอ้โหกำลังออกดอกสวยงามนี่ครับ นี่สะพานลอยผมอยู่ตรงสะพานลอยเลยนะครับ ถ้ามาจากทางนั้นจะเป็นทาง บ้านไผ่อำเภอพลนะครับ ทางโคราชนะครับ พอเข้ามาปุ๊บจะอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองขอนแก่นเลย ผมจะอยู่ฝั่งขาเข้าเมืองครับ ตรงไปจะเป็นสามแยกไฟแดงท่าพระนี่ครับ ตรงไปอีก 13 โลจะเข้าตัวเมืองขอนแก่นนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปท่านก็จะเข้าไปทางร้อยเอ็ดสารคามนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ